สวัสดีพี่น้อง มื้อนี้สิมาเลี้ยงปลาในคลองไส้ไก่ ในป่ากล้วยเด้อพี่น้อง ปล่อยปลากับปล่อยหลายชนิดอยู่ แต่ว่า ตอนนี้ก็เดือนพฤศจิกาเนาะ ฝนก็สิบ่ตกอีกแล้วล่ะ ปลาเพิ่น กำลังใหญ่ เลี้ยงไว้ก็บ่ค่อยเหลือดอกพี่น้อง ฝนมันตก ไอ้เอาผ้าล้อมไว้จั่งใดมันก็บ่ฟังเนาะ ปลามันเก่งเนาะ มัน ไปกับน้ำ ปลาดุกนี่ก็ปล่อยตั้ง สองพัน โต เหลือจักห้าร้อยโตบ่ดอก แต่ว่าปลาดุกมันออกมันก็เป็นธรรมชาติอยู่แล้ว ปลาดุกมันดื้อเนาะ แต่พวกปลา ไอ้ปลากินพืชอย่างปลา ปลาสลิด ปลาไน ปลาตะเพียน ปลานิลจั่งซี้นะ มันบ่เป็นตาออกเด้พี่น้อง แต่ว่า คันน้ำมา ถ้าต่อยน้ำบ่ท่วม บ่ท่วมไอ้ที่เฮาล้อมไว้ มันก็ออกไปได้คือกัน จักมันออกแนวใดของมัน มื้อนี้ ไปพ้อกับไอ้พ่อใหญ่ที่อยู่ หน้าทุ่งข้างล่าง เลาบอกว่า ช่วงหน้าฝนว่าหั่นน่ะ ยามรอบสามเทื่อสี่เทื่อ ปลาเขาเต็มรอบหมดเลย เลาว่า มันปลาผู้ใด มันบ่แม่นปลาธรรมชาติแถวนี้ เลาว่า ก็ ปล่อยปลาเลี้ยงชาวบ้านไป บ่เป็นหยัง มันบ่ออกหมดทุกโตดอก ปีนี้ เป็นปีที่สองแล้วที่ปลาออก เดี๋ยวปีหน้า มันต้องล้อมดีกว่านี้อีก หนาแน่นกว่านี้อีก เลี้ยงไว้เบิ่งเลี้ยงไว้กินครับ แต่เลี้ยงปลาดุกนี่มันก็ใหญ่เร็วอยู่แต่มันหักเปลืองหัวอาหารขนาดเลย ขนาดเหลือบ่จักโตเด้นี่ เบิ่งเพลินๆไปครับ หน้าฝนเนี่ยเพิ่นก็ออก พอหน้าแล้งทีนี้นกเด้ทีนี้ จักนกจักคนแหละสิมาลัก แบ่งๆกันกินไปเนาะพี่น้องเนาะ โอเค แค่นี้ล่ะ